ลักษณะของวาจาหรือคำพูดที่พระพุทธเจ้าท่านจะพูดและลักษณะของคำพูดที่พระพุทธเจ้าท่านจะไม่พูด ซึ่งอันนี้ก็มามีที่มามาจากอภัยราชกุมารสูตรจากคัมภีร์มัชฌิมนิกายมัชฌิมปัณณาส ซึ่งก็จะมีใจความดังนี้ก็คือ พระพุทธเจ้าท่านเปรียบให้ฟังว่าวาจาแบบไหนที่พระพุทธเจ้าท่านจะพูดและวาจาแบบไหนที่พระพุทธเจ้าท่านไม่พูดก็คือหนึ่ง วาจานั้น ถ้าไม่จริง ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของผู้อื่นท่านจะไม่กล่าวสอง ถ้าวาจานั้นเป็นวาจาที่จริงแต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และวาจานั้นไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของผู้อื่นท่านจะไม่กล่าว สาม วาจานั้นเป็นวาจาที่จริงและประกอบด้วยประโยชน์แต่วาจานั้นไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของผู้อื่นท่านจะเลือกการในการกล่าว สี่ วาจานั้นเป็นวาจาที่ไม่จริง ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ แต่วาจานั้นเป็นที่รักที่ชอบใจของผู้อื่นท่านก็จะไม่กล่าว ห้า วาจานั้นเป็นวาจาที่จริง แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์แต่วาจานั้นเป็นที่รักที่ชอบใจของผู้อื่นท่านก็จะไม่กล่าว ข้อสุดท้าย วาจานั้นเป็นวาจาที่จริงและประกอบด้วยประโยชน์ และวาจานั้นก็ยังเป็นที่รักที่ชอบใจของผู้อื่น แม้ในข้อนั้น พระองค์ก็จะทรงเลือกการในการตรัส ข้อนั้นเพราะเหตุใดก็เพราะว่าตถาคตมีความเอ็นดูในสัตว์ทั้งหลาย นี่ก็เป็นคำกล่าวในคัมภีร์ซึ่ง ถ้าจะสรุปใจความให้ฟังง่ายๆก็คือ วาจาใดที่พระพุทธเจ้าไม่ตรัสเลยก็คือหนึ่ง วาจานั้นเป็นวาจาที่ไม่ใช่ความจริง ท่านจะไม่มีทางตรัสเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์จะเป็นที่รักหรือไม่เป็นที่รักท่านจะไม่ตรัส สอง วาจานั้นแม้จะเป็นความจริงแต่ถ้าไม่มีประโยชน์เลยพระองค์ก็จะไม่ทรงตรัส ส่วนวาจาที่พระพุทธเจ้าท่านจะตรัสก็คือมีสองประเภทด้วยกันหนึ่ง วาจานั้นเป็นความจริงและเป็นประโยชน์ และวาจานั้นเป็นที่รักที่ชอบใจของผู้อื่น ท่านจะตรัสสองวาจานั้นเป็นวาจาที่จริงเป็นประโยชน์แม้จะไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของผู้อื่นท่านก็จะตรัสแต่ว่า ทั้งสองอย่างที่กล่าวมาที่พระองค์จะทรงตรัสสุดท้ายแล้วพระองค์ก็จะทรงเลือกเวลาในการตรัสด้วยไม่ได้ตรัสพร่ำเพรื่อ ฉะนั้นข้อนี้มันเป็นข้อคิดที่สำคัญที่ทำให้พวกเราเนี่ยเอามาใช้ในชีวิตได้ เหมือนกับว่าบางคนเนี่ย ยังรู้ความจริงหรือความพูดนั้นจะเป็นคำจริงก็ตาม ถ้ามันไม่เป็นประโยชน์มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดก็ได้อย่างเช่นเราเจอเพื่อนเราเนี่ยโอ๊ยมันสมมุติว่าไม่เจอกันนานเพื่อนไปกินมาจนอ้วนตุ้ยนุ้ยหรือสิวขึ้นเต็มหน้าอย่างเงี้ย แม้ว่ามันจะเป็นความจริงเนี่ยพูดไปแล้วเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ควรที่จะพูดเพราะว่ามันพูดไปมันก็จะบั่นทอนกำลังจิตใจของเพื่อนแล้วก็ไปกระทบจิตใจของเพื่อนซึ่งไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลย เราก็พูดกันเรื่องอื่นเสียดีกว่าอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเอาไปใช้ได้ บางคนก็มักจะอ้างว่าก็ฉันเป็นคนพูดตรงๆ ฉันเป็นคน ฉันเป็นคนแบบเนี้ยแต่ว่าคนเหล่านี้บางทีก็ มักจะอ้างว่าตนเองเป็นคนที่พูดตรงแต่ว่าพูดตรงโดยไม่รู้เลือกเวลาเนี่ยเขาเรียกว่าพูดตรงแต่ไม่มีกาลเทศะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควร ฉะนั้นวิธีการของเราก็คือเอาหลักการของพระพุทธเจ้ามาใช้ก็คือ กล่าววาจาที่ต้องเป็นความจริง และวาจานั้นมีประโยชน์ แล้วก็เป็นที่รักที่ชอบใจของผู้อื่นด้วยก็คือพูดด้วยความด้วยคำพูดที่ไพเราะแล้วก็หวังว่าเขาจะชอบใจหรือบางครั้งคำพูด บางอย่างมันไม่ถูกใจหรอกอย่างเช่นเราเจอเพื่อนของเราเนี่ยเพื่อนสนิทเราอาจจะ ไปทำสิ่งที่ไม่ดีแต่เรารู้ว่าสิ่งที่เราจะพูดเป็นความจริงและมันเป็นประโยชน์กับเพื่อนเราแม้ว่าเรารู้ว่าเพื่อนเราไม่ชอบแน่ๆถ้าเราพูดแบบนี้แต่ว่าเรารู้ว่าถ้าเราทำอย่างนี้จะได้ประโยชน์กับเพื่อนเราก็เลือกเวลาที่มันเหมาะสมดูว่าเออดูอารมณ์ของเพื่อนว่าเวลานี้ควรพูดอย่างไรควรพูดอย่างไหนเนี่ยเราก็จะเอาตรงนี้มาเป็นข้อคิดที่เราจะนำไปใช้ในชีวิตได้ ก็ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับสาระธรรมจากพระสูตรอันนี้ก็หวังว่าจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็ขอเจริญพรเจริญธรรม